สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับแม่อูนะคะ แม่อูมาในช่วงของกินนะคะ วันนี้แม่อูทำตำซั่ว ซั่วขนมจีนตำขนมจีนใส่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันเลยนะคะ วันนี้แม่อูฉายเดี่ยวมาคนเดียว แล้วจะมากินแบบจัดแบบจัดเต็มจัดกระหน่ำนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ นี่แม่อูตำซั่วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินไป แล้วก็จะเล่าให้ฟังไปด้วยนะคะ น่ากินไหมเอ่ยนะ แดงใจวายพี่น้องเอ้ยบักพริก มันเป็นสวนจ้ะ ตำซั่วของเรา หลายๆคน บางคนนะจ๊ะเนาะบางคนก็จะคิดว่า โอ้ยปนาตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นซื่อๆก็กินอ้าง เอามาอ้าง เอามากินโซ่ มันบ่แม่นว่ากินโซ่เด้จ้ะเด้ผู้ใดได้กินตำบักหุ่งได้กินตำข้าวปุ้นเนี่ย มันเป็นอาหารที่สุดยอดเด้จ้ะบ่แม่นว่าเจ้ามีเงินอยู่อัน10 บาท20 บาทเจ้าสิได้กินเด้อนี่ตำบักหุ่งเด้อมันบ่แม่นของได้กินง่ายๆเด้ถ้าบ่มีเงินบ่ได้กินเด้อตำบักหุ่งฮู้บ่นี่ มันขี่เครื่องบินมาข้ามน้ำข้ามทะเลมาหน่วยหนึ่งนี่ซื้อตกก็หน่วยละ200-300ดีบ่ดีหน่วยใหญ่ๆจักหน่วย300-400พุ่นเด้อจ้ะบักหุ่งแม่นราคาถูกๆเด้อจ้ะนี่มันบ่แม่นอาหารว่าสิ เป็นอาหารไก่กาเด้เนี่ยจ้ะน่ะเป็นอาหารเลิศหรูพุ่นเด้อนี่เด้อก็สิว่าโอ้ยปานไหนกินตำบักหุ่งซื่อๆก็มากินอ้างก็มาโซ่ มันบ่แม่นว่าเป็นอาหารที่แบบว่าด้อยค่าเด้นี่ตำบักหุ่งมันบ่แม่นราคาถูกๆเด้ราคาก็แพง อันนี้กูจะขอก่อนกินเนี่ยขอเว้าก่อนเด้อจ้าเนาะบางคนก็อาจจะเกิดว่า อันบางคนก็สิบ่ฮู้อีหลีก็สิว่าโอ๊ยปนาซ้ำนี่ซื่อๆ อาหารไทยนะจ้าผักไทยเนี่ยผักบุ้งเนี่ย เจ้าเคยกินบ่ผักบุ้งกำละ100นั่นล่ะจ้า อยู่บ้านเฮาอะ3กำ5 บาท3กำ10 บาท บักเขียเนี่ยเบิ่งบักเขียนี่จ้าแทบจะกินฮอดควร อันโลละ400บักเขียนี่จ้าเนี่ยอาจจะกินไปได้นี่กินฮอดควรพุ่นละจ้าเนี่ยมันบ่แม่นถูกๆจ้ามันแพงมันบ่คือบ้านเฮาพอสิปลูกได้ นี่ล่ะจ้าก็เลยชวนมาแซ่บนำกันเรื่องของเรื่องนี่ขอเกริ่นไว้ก่อนบางคนเขาสิบ่ฮู้เนาะจ้า บางคนก็สิว่าโอ๊ยปะนาจังซั่นจังซี้ สตอกสเต็กนี่อย่าได้กินดอกบ่ได้กินดอก อันซุ่มมาเห็นต่างบ้านต่างเมืองอันเมียฝรั่งก็จะว่าเมียฝรั่งซุ่มเหมือนมาเฮ็ดงานต่างแดนรวมถึงทุกๆคนเนาะจ้ะที่อาศัยอยู่ต่างแดนเนาะเพิ่นก็คิดฮอดอาหารบ้านเกิดเมืองนอนเนาะจ้ะเนาะ กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่ย้อนปลาแดกดอกจ้ะนี่ ไผสิบ่อยากกินแพงปานใดก็ได้ซื้อกินก็ย้อนว่ามันอยาก มันอยากมันอยากจ้ะกลับเมืองไทยสิไปกลับเมืองไทยทุกอาทิตย์ก็กลับบ่ได้บ่แม่นกรุงเทพอุดรนะจ๊ะเนาะเพราะจะได้กลับไปกินตำบักหุ่งทุกมื้อ ทุกอาทิตย์ อยากปานใดก็ได้ พุ้นล่ะ เอาเงินน่ะเฮ็ดงาน ไปซื้อหน่วยละ 300 400 มาตำกิน พอมันหายอยากนะจ้า เอาอย่าเว้าหลายยายห่างจ้า เว้าไปหลายมันก็สิยาวไปอีกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้ฮู้กันเนาะจ้าว่าเนาะ ว่าอาหารไทยทุกอย่างนี่ก็คือว่าซุมผักหญ้าเนี่ย มันราคาแพง มันราคาแพง แต่ว่าก็จั่งว่าน่ะจ้าเนาะ ก็ย้อนความอยากเนาะจ้าเนาะ ก็เลยได้ซื้อกินเฮ็ดกิน ก็พอได้หายคิดฮอดเมืองไทย คิดฮอดอาหารไทย นั่นล่ะจ้า เอา มื้อนี้แม่อุ๊ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ ก็ใส่มือมาแต่ไหนแต่ไรเนาะจ้า เพราะว่ามันแซ่บ กินมือน่ะ อย่าไป มันบ่ได้ว่าสกปรกเด้จ้าพุ้นน่ะ กินมือน่ะแซ่บ แซ่บ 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 แดงจึ่งขึ่งโอ้ย แซ่บนัวปลาแดก ขาดบ่ได้นำเสนอติจ้ะ ต้องโรยด้วยพริกสตอ สตอ เนี่ย มันบ่แม่นถืกๆ เด้อจ้ะนี่ แพ็คหนึ่งเนี่ย มีหยุมเดียวอ้อเนาะเนี่ย 200-300 พุ้นเด้อจ้ะเนี่ย 200-300 บาทพุ้นเด้อเนี่ย ไผว่ามันถืก ไผว่ามันถืก แม่นบ่แม่นถืกๆ จ้า แพงปานใดก็ได้ซื้อกินย้อนความอยาก บางคนก็สิว่า คือบ่ปลูกเอง ปลูกเอง มันก็ปลูกได้แต่หน้าร้อนจ้า อากาศมันหนาว อย่าว่ากันเด้อจ้ะเนาะ ใส่มือนี่ล่ะมันแซ่บ แนวมันถืก บักราดี ผักฝรั่งน่ะมันถืก อันนี้ก็ปาปริก้า แพงหลายบักเขือ แต่อย่าไปว่าให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดได้กินอาหารไทย ผู้ใดกินผักไทยน่ะ อุ้ย เลิศคักจ้ะ เลิศ ให้ฮู้ไว้เลยว่าคนนั้นเนาะ เพิ่นมีแต่กิน บางเพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามันแพง เผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลแล้วจ้ะเนี่ย แดงใจวายอยู่ อยู่บ้านเฮา แก่ๆ เจ้าบ่กินดอก นอนถิ่มตารางพุ้น อยู่นี่แก่ปานใดก็ได้กินจ้า ก็ย้อนว่าความอยาก โอ้ย ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เอาไปเอามาเลยจะลุยหานิ้วเลยบัดนี้ เอ้า คือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้เนาะ มึนตะลอยตะลอยอยู่สตอก็ได้ ปาปริก้าเนี่ย มันเป็นปาปริก้ายักษ์เนาะจ้ะเนาะ มันสิบ่มีกลิ่นเด้อ เวลาเรากินไปแล้ว เวลาเราเลอจั่งซี้ บ่มีกลิ่น มันสิหวาน รสชาติจะหวาน หวานจ่อยๆ เนาะ แต่ว่าปาปริก้าที่เป็น สิกลมก็บ่กลม ทรงลิลี่อะจ้ะ แบบนั้นน่ะ กลิ่นแฮง เวลากินเข้าไปน่ะ เวลาเราเลอออกเนี่ยเป็นกลิ่นปาปริก้าแฮงๆ เลย มันแก่จ้ะ กัดไปกัน ในเดี๋ยวว่าแก่ ก็ย้อนว่าเฮาซื้อกินเขาแพ็คมาเนาะ เฮาสิไปเปิดเบิ่งก็บ่ได้ อันใดอ่อนอันใดแก่ก็บ่รู้ ก็ย้อนว่าความอยาก ปลูกเองก็บ่พอสิได้กินคัก ย้อนว่าหยังว่าแต่ ย้อนว่าอันนี้แหมจ้ะ อากาศหนาวมันโดนแหม ฮ้อนคราวเดียว หนาวก็มาแล้ว บักเขือกำลังเป็นดอก ใหญ่ก็บ่ทัน นี่ของแพง บ่มีเงินสิได้กินเตะ ผักไทย แม่อูก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ หลายๆ ท่านหลายๆ คน บางคนอาจจะบ่ฮู้ บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่า ราคาข้าวของอยู่เมืองนอกกับอยู่ไทยมันต่างกันขนาดไหน จะให้กินแต่อาหารฝรั่งกินแต่ขนมปัง เฟรนช์ฟราย โอ้ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะเนาะ น้อยทั้งน้อย ทุกคนนะจ้ะ ก็ขึ้นฮอดอาหารไทย กุ้งเด้งดึงๆนะ แซ่บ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 จ้ะ ผักบุ้งเนี่ยกรอบ ว่ามันยำแก้ว กรอบผัก แห้งไก่แห้งแพงจ้ะ แพงปานไหนก็ต้องกิน เพราะความอยากมันก็เนาะ มันก็ห้ามกันบ่ได้ นี่ล่ะจ้ะความสุขเนาะจ้ะความสุขของคนไกลบ้าน คือได้กินอาหารไทย เอาละจ้า มื้อนี้แม่อูก็มาบอกเล่า 90 เนาะ เว้านัวหัวม่วนเรื่องเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับหญ้าเนี่ยจ้า บางคนเขาอาจบ่ฮู้ บางคนอาจจะฮู้ แต่ว่าอาจจะบ่รู้ว่า โอ้ มันแพงขนาดนั้นบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ก็จะได้รับรู้กันไปเนาะจ้าเนาะ ก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงเนาะจ้าเนาะจ้า แล้วจ้า มื้อนี้จั่งใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแม่อูในช่องยูทูบเมียนมัมแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้นะจ้า แม่อูก็สิหมั่นลงคลิปดูๆ นะจ้าเนาะ จั่งใดก็เจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า ไปเด้อ